หวัดดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาขุดบักพร้าวเด้อ แต่ว่าผมได้ขุดไว้แล้ว พร้าวก็ต้นใหญ่พอสมควรแล้วล่ะครับ ทีนี้สิมาให้เบิ่งว่าต้นมันใหญ่ส่ำใดครับ นี่เลยครับ แล้วก็รากก็ได้หลายพอสมควรครับ ได้หลายมากเลยครับ ผมสิเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนครับ ผมสิเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนครับผม เลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยสิแต่งทีหลัง แต่ก็สิตกแต่งภายนิดหน่อยอยู่ ต้นมันใหญ่แล้วครับ สูงท่วมหัวแล้วครับ เอาไปเลี้ยงไว้ ที่จริงแล้วเฮาได้ฮากเดินแล้ว ฮากเดินแล้วเฮาค่อยสิมา ฮากเดินแล้วเฮาค่อยสิมาแต่งลำต้นลำหยังเขาครับ เพราะว่าเขาใหญ่แล้วครับผม แต่ก็ต้องเอายอดใหม่ ที่จริงลำต้นได้ส่ำใด ลำต้นได้ส่ำใดก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้แหละครับ ก็สิไปแต่งออกหยังออกให้เรียบร้อย ก็สิเฮ็ดสร้างยอดใหม่ให้เขาสั้น เป็นบักพร้าวบอนไซตามธรรมชาติเลย ต้องกรีดแต่งหยังออกนิดหน่อยครับ แต่อย่าบ่ทันเฮ็ดหลาย ให้ฮากเขาเดินก่อน ถ้าฮากบ่เดิน เดี๋ยวสิมีปัญหาอาจจะตายได้ครับ พอเราเฮาขุดไปใหม่เขาอาจจะตกอกตกใจ ตกอกตกใจ บ่ชินบ่สภาพ บ่ชินกับสภาพครับ นี่เลยครับ สูงครับ สูง สูงหลายเติบครับ สูงท่วมหัวผมครับ ผมก็บ่เคยขุดนะครับ ผมก็ลองเบิ่งครั้งแรกนี่แหละครับ ลองเบิ่ง เห็นเขาว่าขุดไป คันเฮ็ดได้มันก็สวยเลย มันเป็นไม้เปรียบเสมือนเป็นต้นใหญ่เลยนะ มันสิสวยเลย คันได้ยอด ยอดต่ำๆ เป็นมะพร้าวบอนไซได้ ผมก็สิแต่งได้ ได้โคนส่ำใด ได้โคนส่ำใด ผมก็สิตัดจากโคนขึ้นมาประมาณ 4 นิ้วครับ เหลือจากนั้นผมสิสร้างยอดใหม่ครับ รากเป็นที่น่าพอใจมากครับ รากได้ยาวหลาย รากได้ยาวมากเลย นี่แหละ ได้ยาวครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขุดแล้วแล้วครับนี่ ให้มาเบิ่งกันตอนที่ขุดไปใหม่ๆครับ ส่ำนี้ครับ ผมอัปเดตไว้ครับ ส่ำนี้ครับ หลังจากติดแล้วหยังแล้ว ผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้ผมมาขุดอยู่ข้างนอกครับ คันเข้าไปบ้านปุ๊บผมก็สิตั้งปลูกเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิแต่งให้นิดหน่อยครับ แต่งก่อนครับ แต่งก่อนนิดหน่อยแล้วก็เอาลงกระถางปลูกที่ใหญ่พอสมควร เลี้ยงเขาไว้จนฮากเขาเดิน พอฮากเขาเดินปุ๊บ เขาค่อยตัด เฮ็ดยอดใหม่ครับ ทำยอดใหม่ครับ ให้เป็นยอดสั้นลงครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ในช่องยูทูบประภาส มะพร้าวบอนไซเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ